แม้ป.ป.ช.เหมือนว่าจะมีการผลัดใบสู่ยุคใหม่แล้วแต่เอาเข้าจริงก็ยังมีเชื้อร้ายไม่ยอมตายฝังรากลึกในป.ป.ช.อยู่ดีสะท้อนผ่านข่าวที่แพร่สะพัดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานส่อเขาจะรอดคดีอาญาในชั้นป.ป.ช.จบคดีกันอย่างรวบรัดด้วยน้ำมือป.ป.ช.ทั้งที่ตำรวจสืบสวนแทบล้มประดาตายและได้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์อย่างแน่นหนา ลองถ้าป.ป.ช.จะเป็นมวยล้มต้มคนดูคดีบิ๊กโจ๊กนั่นก็แปลได้อย่างเดียวสายสัมพันธ์บิ๊กโจ๊กกับวงในป.ป.ช.ยังมั่นคงเหนียวแน่นเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามฝ่ายตำรวจในฐานะเจ้าของคดีตัวจริงเองก็ไม่ยอมให้ป.ป.ช.ทำอะไรได้ตามอำเภอใจถึงขนาดสืบล่วงรู้หมดใครเป็นใครในป.ป.ช.ที่เป็นเชื้อโรคไม่ยอมตาย เป็นกลุ่มคนที่ยังพร้อมเล่นพรรคเล่นพวกมาก่อนความถูกต้องชอบธรรม นำมาสู่หนังสือร้องเรียนของตำรวจตีแสกหน้าป.ป.ช.แบบว่ารู้นะคิดอะไรอยู่ โดยพันตำรวจโทมนชัยบุญเลิศรองผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบังคับการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทำหนังสือถึงเลขาธิการป.ป.ช.ลงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 เรียกร้องขอให้นายเอกวิทย์ วัชวันคุคณะกรรมการป.ป.ช.ถอนตัวในการพิจารณาไต่สวนและวินิจฉัยคดีต่างๆของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและถอนตัวจากการที่จะร่วมเป็นคณะอนุกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้อง พันตำรวจโทมนชัยระบุว่าตัวเขาเป็นคนแจ้งความต่อบก.ปปป.ให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ป.ป.ช.คือนายสมบัติทรธรรมกับพวกข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่และสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐกระทำความผิด ข้าพเจ้าทราบว่านายสมบัติทรธรรมซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการของป.ป.ช.ในหลายคดีของนางสาวสุภาปิยจิตติอดีตกรรมการป.ป.ช.และต่อเนื่องมาจนถึงนายเอกวิทย์วัชวันคุคณะกรรมการป.ป.ช.ท่านปัจจุบัน ซึ่งนายสมบัติมีความรู้จักสนิทสนมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานให้การช่วยเหลือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในการตกแต่งบัญชีทรัพย์สินบิดเบือนข้อเท็จจริง หนังสือของพันตำรวจโทมนชัยระบุด้วยว่านอกจากนี้ยังมีนายวิสูตรดวงมากเจ้าหน้าที่ของป.ป.ช.ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นอนุกรรมการรับผิดชอบสำนวนคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกกล่าวหา ซึ่งนายวิสูตรก็ปรากฏข้อมูลว่าได้ร่วมทริปไหว้พระที่พันตำรวจโทคณิตปริยาเกตตำรวจคนสนิทบิ๊กโจ๊กเป็นผู้ติดต่อประสานงานและรับประทานอาหารร่วมกันที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 11-13 มีนาคม 2565 ดังนั้นเพื่อให้การพิจารณาไต่สวนและวินิจฉัยของคณะกรรมการป.ป.ช.เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้ไม่เกิดข้อครหาว่าอาจมีการให้การช่วยเหลือคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกกล่าวหา ข้าพเจ้าจึงขอให้นายเอกวิทย์ถอนตัวในการพิจารณาไต่สวนและวินิจฉัยคดีต่างๆของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และถอนตัวจากการที่จะร่วมเป็นคณะอนุกรรมการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หนังสือของพันตำรวจโทมนชัยระบุ ต้องบอกว่าป.ป.ช.ชุดเดิมที่มีมตินาฬิกายืมเพื่อนและตัวบิ๊กโจ๊กเองเป็นผลผลิตจากต้นทางเดียวกันคือคนในป่า ป.ป.ช.ชุดนั้นแทนที่จะปราบโกงกลายเป็นองค์กรที่มีปัญหาถูกคนด่ากันทั้งเมืองว่าเปลืองภาษี ขนาดศาลสั่งให้เปิดรายละเอียดการพิจารณาคดีนาฬิกายืมเพื่อนก็ยังหลบเลี่ยงจนถึงที่สุด จะถูกสั่งปรับอย่างไรก็ไม่แคร์สะท้อนถึงความไม่โปร่งใสอย่างชัดเจน ขณะที่เด็กปั้นของบ้านป่าอย่างบิ๊กโจ๊กก็ขึ้นทางด่วนข้ามหัวใครต่อใครจนกลายเป็นตัวปัญหาขององค์กรตำรวจเพราะบิ๊กโจ๊กเชื่อมั่นในกำลังภายในของตัวเองจนเกินเหตุ สิ่งผิดเหล่านี้ต้องได้รับการแก้ไขเสียทีก็เห็นอยู่ว่าลุงบ้านป่ากำลังกราฟตกใกล้อัสดงเต็มทีป.ป.ช.ควรจะสำเนียกว่าหมดเวลาแล้วที่จะรักษาเครือข่ายอำนาจเก่าแบบที่เคยทำมา คดีของบิ๊กโจ๊กนี้ป.ป.ช.จะทำหลงยุคไม่ได้ป.ป.ช.เป็นเพียงข้อต่อในกระบวนการยุติธรรมอย่าหลงลืมตัวอย่างถูกต้องป.ป.ช.จะส่งคดีนี้ให้ศาลเป็นผู้ตัดสินเท่านั้น